สวัสดีค่ะ ช่องแม่อ๊อด กินไปเรื่อยกับแม่อ๊อดค่ะ
อืมครีมอร่อยจริงๆเลยอ่ะ
เอาข้าวให้แม่กินสิ มากับพี่คนสวย เดี๋ยวใช้กล้องหน้านะคะ จะได้ตั้งกล้องกินกันนะคะ
ยำมันให้น้อยลงแล้วนะ ไปแล้ว
เอาแล้วค่ะ
เฮ้ยอร่อยว่ะ
กินค่อยๆกิน
อร่อยมาก
เขาบอกว่า
นี่วันนี้น้องพามาเลี้ยงลูกสาวพามาเลี้ยงลูกสาวมหาเศรษฐีร้อยล้าน
ค่อยๆกินนะคะ
อร่อยมาก
ให้น้ำ
เอ้ยหนูสั่งอะไรอ่ะ ซุปนี้อร่อย ซุปหมูไหม
เนี่ยแม่ดูสิเนี่ย แม่ เดือนที่ปีที่แล้วเดือนพฤษภานะงานเยอะมากนะ
เออ
พฤษภาปีที่แล้วอะ
ขึ้นจมูกน้อยไป
แต่ก็ได้อยู่เนี่ยเดือนที่แล้วได้อยู่
เออ
แต่ว่าเดือนนี้ ถ้าไม่ได้แต่งหน้าอีพี่หมอนะอีดอกตาย
พี่หมอใส่เองเลยเหรอ
เขาต้องจ่ายผ่านครูเจนครูเจนก็โอนมาเองแหละรวมๆ เนี่ยเดือนที่แล้วแม่มิถุนานี่ดูงานหนูดิ เยอะมาก
เออ
แม่ดูดิ แล้วมียอดใหญ่ๆด้วยนะ
วาซาบิไม่ค่อยขึ้นสมอง
ทุกคนก็แย่เหมือนกันแหละเนี่ยดูดิเดี๋ยวดูเดือนนี้แค่นี้
เขาบอกว่าอย่ากิน
เอามันเนี่ย มันก็มีเยอะบ้างน้อยบ้างสลับกันไปลูก แต่เดือนที่แล้วก็ถ่ายแต่งหมอบ่อยมากเลยนะหมออะ
แต่เดือนกรกฎาคมดูดิเต็มเลยงานแน่นมากแล้วปีนี้ยังมีแค่น้อยเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็มาเองแหละแม่
อืม
คือพิมพ์
ขอให้มีโชคมีลาภก็พอแล้วจบ มีโชคมีลาภด้วยมีงานด้วยเนาะ
จบ
จะได้ทำบ้านไงแม่กะว่าแบบเนี่ยปลายปีนี้ก็ต้องทำแบบนึกออกปะ
เออเข้าใจ
หนูว่า คิดว่าหนูไม่มีภาระหนูมีภาระนะ
มีดิ
มีทุกคนแหละ
ดูนะคุณดูสิ
อืมเขาบอกแล้วว่า
ไปคนละตัวเลยคนละตัว
บอกว่าพี่พิมพ์ช่วงนี้เราก็ไม่ได้เจอเพราะว่า ตื่นตี 3ตี 4ทุกวัน
ใคร
หนูกับแม่
ทำไมอ่ะ
ก็วิ่งต่างจังหวัดแล้วก็
เห็นไหมล่ะ
ไปทำป้าย ที่พี่คนนั้นแล้วก็
เหนื่อยมากทำงานโคตรเหนื่อยเลย
คุย
น้ำเปล่าขวดหนึ่ง
แต่ไม่ทนไว้เลยหรอกเดี๋ยวได้เงินทนนิด
เพราะว่าเขาบอกว่าอย่าพูดว่าเหนื่อย
เราก็ต้องดิ้นรนกันอะ
เดี๋ยวหนูต้องไปบ้านอีกนะ ปลายเดือนเนี้ย
ที่ไหนอ่ะ
กลับพังงานะ
มีอะไรเหรอ
ไปเคลียร์เรื่องที่บ้านไงเขาจบ แล้วก็ไปแก้บนด้วย
อืม
แก้บนเขานางหงไง ที่ถูกหวยไงแม่ ดีใจมากไม่เคยถูกหวยเยอะขนาดนี้ในชีวิต
เขาซื้อสลากอ่ะ
ใคร
เดี๋ยวได้ถูกอีกเขาบอกถ้าถูกอาจจะถูกสามงวดติดกันนะ
หนูยังไปตาม หนูยังตามเลขป้ายแดงอยู่เลย
ไม่ข่าวมันยังไม่มาแต่รู้ใบบอกแม่ไปแล้วนะ
ก็ใช่แต่ว่า
ไม่บอกนะ
ป้ายแดงใครจะไปกล้าทิ้งล่ะเอาถูกไหม
มันออกแล้วไง17ไง
215
ต้องซื้ออีกนะ
ก็ซื้อดิแล้วเราจะไปทิ้งได้ไงล่ะถูกปะล่ะ ถ้าหนูทิ้งมาแล้วมันออก
เพื่อนกันเลย แล้วก็นี่ก็เห็นนะรถมอเตอร์ไซค์3
เสียดาย
คัน2 คันคู่กันตองหนึ่งทั้ง3 คน2 คันเลยอะงงไหม
หนูนึกว่าเลขลุงปู่
ทำไมอ่ะ ทำไมให้ข้าวฉันเยอะจังอ่ะ
เอาก็กินสิถ้าไม่กินเอามาให้หนูนี่
แม่เป็นคนอย่างเงี้ยนี่ข้าวผัดไม่กินค่อยกินของน้องโบ
ไม่เอาไม่เอาข้าวผัดไม่ได้
แม่ข้าวผัดอร่อยมากเลยแม่ลองชิมดิ
ก็ไม่ได้สั่งนอกนะ
ไม่เอาไม่เอา นั่นก็ให้แกกินสองถ้วยนั่นก่อนเถอะ
ข้าวผัดอร่อยมากโบ
พี่พิมพ์ ไม่เอา
แม่ข้าวผัดอร่อยมาก
อุ้ย ไม่เอา
เอาสิฉันมานี่
ผัดติดนะ
ไม่เอา
ไม่ขึ้นสมอง
พวกเราเป็นคนง่ายๆกัน
ไม่ขึ้นสมอง
ขึ้นเบอร์นี่ขึ้นใส่เส้นเยอะๆเลย
พูดกินเยอะๆเลยอย่างงี้แม่ไม่เอานะ
อ๋อ
แม่ต้องกินเสียดาย
ใจเย็น นี่อยากกินนี่
แม่คนละตัวอร่อย เนาะ
แล้วหมอไม่เคยกับผมนี่คานนั่งกัน5 ชั่วโมง
อย่าเอ่ยชื่อ
ฝัน
คุณหมอก็พอ
แล้ว final แม่ไปดูปะ
หืม
ไป final แม่ไปดูไหม
นะ
ไปดูปะ
ถ้าจมูกนี้ไม่ไปหรอกอายคน
เอาก็ลองคุยเอาสิ
ถ้าเธอไปฉันก็ไป
หนูไปหนูทำงานอยู่แล้วไปแต่งหน้าเขาอยู่แล้วแม่
ถามโดมไง
อย่าไปหวังกับแม่ เขาอยู่ไม่นิ่ง เขาเป็นคนไอ้นี่
โดมล้อหล่อวันนั้นทำเวทที่หล่อมาก ทำเวทเยอะๆนะ พูดตรง โดมหล่อกว่าคนอื่น
ใช่ทำเพราะ
ไปทำผมให้อ่ะ
คุณเจ
เออเขาทำเวทลุกอย่างเงี้ยล้อหล่ออ๋อคุณเจนเขาเป็นช่างผมเหรอ
เขาทำผม
เพิ่งรู้เนี่ย
ไม่ให้หรอก หน้ามัน อีโดมันต้องทำซีซีวังพองไม่ได้แก่
แก
ต้องเรียบเรียบอย่างเดียวหน้ามันอ่ะ
ทำเวทลุกหล่อเลยวันนั้น
ใช่
ทำเปียกๆหล่อจังเลยนะ
ใช่
แต่ลุงมันเซ็กซี่อ่ะ
น่าเกลียด
น่าเกลียดเพราะเธอแต่งหน้าใช่ไหม
ชุดน่าเกลียด
ไปซื้อที่ไหน
ไม่มีเทสเนาะ
ไปซื้อที่ไหนมา
อีกที แต่ที่มันจะใส่สีแบบเออสีแดงให้ฉ่ำๆไปเลยเนาะ
เป็นบ้า
บ๊ายบายก่อน
ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ